สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ราคาทองสอนเมื่อวานเริ่มเห็นแรงเทขายทำกำไร หลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาติดต่อกัน สอง วันนะคะ เงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยที่กดดันต่อราคาทองคำนะคะ หลังจากที่ดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของอเมริกาเดือนเมษายนเนี่ยออกมาเพิ่มขึ้นแล้วก็ดีกว่าที่ประเมินไว้นะคะ โดยเฉพาะดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการเนี่ยตัวเลขจริงออกมา ก็คือ สามสิบหกจุดเก้า นะคะ ตลาดประเมินว่าน่าจะออกมา สามสิบสองจุดหก แต่ว่าทองคำก็ยังมีปัจจัยบวกนะคะ จากความตึงเครียดระหว่าง สหรัฐอเมริกาแล้วก็จีนนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้วุฒิสภาสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีการผ่านร่างกฎหมายฉบับหนึ่งนะคะ ก็คือกฎหมาย Holding Foreign Companies Accountable Act นะคะ กฎหมายฉบับนี้อาจจะทำให้บริษัทจดทะเบียนของจีนนะคะ บริษัทจีนที่จดทะเบียนในในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยอาจจะถูกถอดออกจากตลาดหุ้นอเมริกา รวมทั้งบริษัทจีนอีกจำนวนมากนะคะ ที่อยากที่จะจดทะเบียนในตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยก็อาจจะทำไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างสองประเทศนะคะ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ ถือครองทองเท่าเดิมเมื่อวานนี้ราคาทองสปอตปิดตลาดก็ปรับตัวลงไป ยี่สิบ ดอลลาร์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ดอลลาร์ ราคาทองแท่งของสมาคมช่วงเย็นนะคะ ปิดที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ลดลงไป สองร้อย บาท ราคาทองแท่ง เก้าสิบจุดห้า ของ Hua Seng Heng ตีสองปิดที่ สองหมื่นหกพันสี่สิบ บาทค่ะ วันนี้ติดตามการประชุม สภาประชาชนแห่งชาติจีนนะคะ ตรงนี้ที่น่าจับตามองน่าจะเป็นการเปิดเผยเป้าหมายการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ของจีนในปีนี้นะคะ หลังจากที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็ถือว่าจีนเนี่ยก็เป็นประเทศแรกที่อาจจะเป็นต้นตอของไวรัสด้วยนะคะ สังเกตว่า จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งของจีนเนี่ยหดตัวลงไป หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ ใช้ทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ก็ทำให้ความต้องการทางด้านในส่วนของจิวเวลรี่เนี่ยไตรมาสหนึ่งลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็มาจากจีนเนี่ย ลดลงไป หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็อาจจะแปลกใจ เอ๊ะ ทองคำก็ยังขึ้นอยู่ได้นะคะ ก็เป็นผลจากความต้องการเพื่อการลงทุนที่ไตรมาสหนึ่งก็เพิ่มขึ้น ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพิ่มขึ้นกว่าประมาณสักสองร้อยสี่สิบกว่าตันได้นะคะขณะที่ความต้องการในส่วนของจิวเวลรี่ในไตรมาสหนึ่งนั้นลดลงไปสองร้อยเจ็ดตัน นะคะมันก็เศรษฐกิจของจีนก็มีผลกับความต้องการทองคำพอสมควรทีเดียว นะคะส่วนคืนนี้อเมริกาไม่ได้มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจอะไรนะคะ ก็ ทองคำก็มองว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น sideway up นะคะอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นหลังจากที่ปรับตัวลงแรงเมื่อคืนที่ผ่านมาแต่ว่าก็ต้องดูว่าจะมีปัจจัยใหม่อะไรเข้ามาสนับสนุนหรือเปล่านะคะถ้าไม่มีก็แนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ ดอลลาร์แต่ว่าถ้ามีปัจจัยใหม่มาสนับสนุนก็มีโอกาสกลับไปที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ส่วนแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์แล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ค่ะ การเข้าซื้อเก็งกำไร นะคะถ้าเป็น Gold Future Gold Future อาจจะดูตรงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ดอลลาร์ ทองแท่งอยากซื้อสะสมนะคะอาจจะดูลงใกล้ๆประมาณสัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า ดอลลาร์ส่วนหนึ่งแล้วก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์ส่วนหนึ่งค่ะ ทิศทางเงินบาทวันนี้คาดว่าน่าจะอ่อนค่าลงเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมานะคะหลังจากที่ตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตแล้วก็ภาคการบริการของอเมริกาเนี่ยออกมา ดีเกินคาดนะคะ ตัวเงินบาทเนี่ยแนวต้าน สามสิบสอง บาทแล้วก็แนวรับ สามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ